รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
ร่วมสร้างสรรค์โดยโตโยต้า
สก๊อตคิสช็อกโก้
พี่ต้าคะ เมื่อกี้พี่ต้าขออะไรเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเหรอคะ
ขอให้เจอวัตถุดิบดีๆค่ะ จะได้เอาไปทำเมนูวันนี้ไงคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเรามาถึงตลาดนางเลิ้งเราต้องเจอวัตถุดิบดีๆอยู่แล้วค่ะ แถมตลาดแห่งนี้นะคะ ยังเป็นตลาดบกแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
ว้าว ตลาดบกแห่งแรกเลยเหรอคะพี่ต้าอยากรู้ประวัติจังเลยค่ะ
เอาไว้เดี๋ยวพี่เซจะเล่าให้พี่ต้าฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เชฟน้อยช่างคิดมาแล้วค่ะ
รายการอาหารที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะ และวันนี้พี่เซพาพี่ต้ามาหาวัตถุดิบที่ตลาดนางเลิ้งค่ะ เพราะอะไรนะคะพี่ต้า
เราจะหาไอเดียทำเมนูวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และพี่เซจะได้หาวัตถุดิบต่างๆ มาแนะนำให้พี่ต้าเอาไปทำเมนูอาหารมากขึ้นด้วยไงคะ
ดีจังเลยค่ะ งั้นไปช้อปปิ้งกันเลย
ไปเลยค่ะ พี่ต้ารู้ไหมคะ ว่าตลาดนางเลิ้งเนี่ยมีอายุกี่ปีแล้ว
1,000 ปี
เฮ้ยที่นี่นะคะ ตลาดนางเลิ้งมีอายุมา 112 ปีแล้วค่ะ
แล้วชื่อนางเลิ้งเป็นชื่อเจ้าของตลาดหรือเปล่าคะ
เอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ แต่ตลาดนางเลิ้งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดอีเลิ้งค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของตุ่มที่ชาวมอญนำมาขายที่นี่ พอที่หลังมาเขาก็มาเปลี่ยนเป็นนางเลิ้งค่ะ เพราะว่าถ้าเรียกว่าอีเลิ้งเนี่ยมันจะฟังดูไม่สุภาพค่ะ
แล้วที่นี่มีของกินอร่อยๆไหมคะ
มีอยู่แล้วค่ะพิตต้า นี่เลยค่ะไส้กรอกปลาแนมเรืองชื่อปลาแนมนี่คือทำจาก
นี่คือกระเทียมดองทำจากปลาช่อนข้าวคั่วหนังหมู นี่คือไส้กรอกอ้าวอ้าปากเดี๋ยวป้อนให้
อร่อยมากๆเลยไส้กรอกปลาแนมนะคะก็ถือว่าเป็นเมนูโบราณที่หากินยากมากเลยค่ะแล้วถ้าอยากกินของอร่อยจริงๆต้องมาทานที่นี่ค่ะตลาดนางเลิ้งตลาดนางเลิ้งแห่งนี้นะคะนอกจากมีของกินขายเยอะแยะแล้วนะคะยังมีโรงหนังเก่าแก่อยู่แห่งหนึ่งค่ะชื่อโรงหนังเฉลิมธานีค่ะ
จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อของเสร็จแล้วไปดูหนังกัน
เสียใจด้วยค่ะโรงหนังเนี้ยปิดไปนานมากแล้วล่ะค่ะแล้วถ้าพีต้าเกิดเร็วกว่านี้สัก20 ปีนะคะวันนี้เราอาจจะได้ไปดูหนังกันค่ะ
ว้ายอดเลย พี่เซ ตรงนั้นมีร้านอาหารแห้ง
งั้นพีต้าพาไปเลย
ไปดูกัน นี่ไง นี่ไง
นี่เต็มเลยรู้ไหมเอ่ยว่านี่อะไรบ้างคะ
กุ้งแห้ง
ใช่เลยกุ้งแห้งอันนี้อะคะรู้ไหมคะอันนี้อะไร
กระเพาะปลา
ได้หนูเคยกินหรือเปล่าคะ
หนูเคยเห็นป๊าป๊ากิน
และอันนี้อะคะพิต้านี่พิต้าต้องรู้แน่ๆเลย
ฟองเต้าหู้
แล้วเอาไปทำอะไรได้คะพิต้า
ไข่จ๊อปูจ๋า
<laughs>
พิต้าจำได้เคยทำ
ใช่เลยค่ะหรือสามารถเอาไปใช้ในเมนูอาหารเจหรืออาหารเพื่อสุขภาพอย่างเช่นผัดวุ้นเส้นก็ได้นะคะหรือเอาไปทำ
หนูเคยกินผัดวุ้นเส้นที่บ้านื
แกงจ ดใช่ และอันนี้อะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้
เห็ดหูหนูแห้ง เห็ดหูมิกกี้เมาส์แห้ง งั้นพี่เจขอซื้อเห็ดหูหนูแห้งไว้ดีกว่าค่ะเผื่อให้พี่ต้าเอากลับไปทำ
พี่เซผักกาดเยอะจังเลยค่ะ
ผักกาดดองอันนี้มันต่างกับอันนี้ยังไงอะคะ
ทางนี้จะเป็นเปรี้ยวนะคะ ทางนี้จะเป็นหวานสามรสไว้ทานกับพวกข้าวต้ม
แล้วอันนี้อะคะ
ทำไมมันแห้งงั้นอะคะ
อ๋อ มันเอาไปตากแดดนะลูกแล้วมันเลยแห้งค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเค็ม
แล้วเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
ไว้ต้มกับขาหมูค่ะ แล้วก็ต้มกับพวกกระดูกหมูค่ะ
พี่เจงั้นเดี๋ยวเราซื้อกลับไปด้วยเลยนะ เดี๋ยววันหลังพี่ต้าอยากกินขาหมู
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจต้มให้กินเลย นี่อุ้ยผักสดมากเลยอะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มะขามเปียกค่ะเป็นเครื่องปรุงของไทยนะคะที่ใช้มาแต่โบราณเลยจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆคนโบราณเนี่ยใช้แทนมะนาวค่ะ
พี่ต้าชอบกินมะนาวมากกว่า
<laughs>
แล้วทำไงมันถึงเป็นก้อนๆอย่างนี้อะคะ
เขาก็จะเอามะขามที่เป็นฝักๆนะคะเอาเม็ดออก แล้วก็มาไว้รวมกันอย่างนี้ค่ะ มันก็ติดกันเป็นก้อนนี้เลย
แล้วเวลาทำกับข้าวใส่ไปทั้งก้อนอย่างนี้เลยเหรอคะ
โอ้ไม่เลยค่ะ เวลาทำกับข้าวนะคะ เราก็จะเอามะขามเปียกเนี่ยไปแช่ในน้ำอุ่นก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยบีบเฉพาะน้ำของมันมาใช้ค่ะ
น่าสนุกอะพิตต้าอยากทำเมนูที่ใช้มะขามเปียกแล้ว
ได้สิคะ แต่มีเมนูอะไรนะที่เด็กๆจะชอบด้วย เอาไข่ลูกเขยดีไหมคะพี่ต้า
ดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราซื้อมะขามเปียก แล้วก็ซื้อหอมแดงไปด้วยเลยดีกว่าค่ะ ในที่สุดพี่เซและน้องพิตต้าก็ได้วัตถุดิบที่จะมาใช้ในเมนูวันนี้ ช่วงหน้ากลับมาช่วยเชฟน้อยทำไข่ลูกเขยกันนะคะ
เชฟน้อยเชฟ